ตอนนี้กำลังจะไป
ถึงแล้วที่ fukuoka แล้วเดี๋ยวเราก็กำลังเข้าเมืองกันทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยเย้
扉降る午後夢に見た人
นี่นะทุกคนเราก็รอรถอยู่แบบรอรถเข้าเมือง
思い出す窓の外は
ทุกคนเราถึงแบบเราถึงในเมืองแล้วอ๋อเฮนจินแล้วเดี๋ยวเราก็ไปกินข้าวกันเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสองคือเรายังไม่ได้กินอะไรเลยเราก็หิวมากแล้วก็ไปรอร้านซูชิก่อนเราลงมาเดินใต้ดินใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องหาร้านเอ่อซูชิก่อนแล้วคือแบบรอบๆคือมีแต่ร้านแบบน่ารักทางนั้นเลยก็แบบมีร้านขนมอะไรอย่างงี้ด้วยในที่สุดก็ถึงคิวของเราแล้วแล้วเราก็มานั่งแบบรอสั่ง
風の街
君が泣くなら僕は今すぐにすぐに会いに行くよ。その
แล้วอร่อยมากแต่ว่ากินไม่แค่นิดเดียวเองเพราะว่าเราไม่ค่อยสบายกำลังไป Disney Store ที่ fukuoka พาร์โกมั้งไม่รู้อ่านออกไหมแล้วก็เดินตามแมปแต่ว่าไม่รู้จะไปถูกหรือเปล่า
落ちる前に君の部屋のドア
เย้ถึงแล้ว Disney Store มันฝนตกใช่ไหมก็เลยมาเดินเล่นดูแบบ Adidas แล้วก็ Stussy แต่คือมันไม่ค่อยมีอะไรเลยอะเราก็เลยจะไปไปดองกี้แล้วก็ไปที่อื่นคือแบบ Stussy ใช่ปะมันอยู่ตรงข้าง Adidas แต่แบบไม่มีอะไรเลยทุกคนแล้วก็ไม่กล้าถ่ายด้วยเพราะว่าพนักงานดูแบบน่ากลัว
今夜の風より早く行くよ。
เราเดินไปเรื่อยแล้วก็มาเจอร้าน Babe Ape something แล้วเราก็มาดูของฝนตกคือเซ็งแบบมากแต่ว่าเราก็ได้ของมาเย้
นี่นี่นี่เข้านี้ป่ะไปไป
โอเคแล้วเดี๋ยวก็ไปร้านนี้กันต่อเราย้ายกลับมาที่ห้างเดิมค่ะเพราะว่าเราจะมาคิดดี้แลนด์อยู่ชั้นแปดแล้วก็เดินขึ้นอยู่ในห้างพาร์โกถึงแล้ว
มึงมาก
น่ารักมากทุกคน
You ought to know that I think we're one and the same.
สุดท้ายก็คือเรามาโผล่ที่ Loft ของแบบเยอะมากแล้วก็แบบน่ารักมากอยากได้ทุกอย่าง
Can't help it. We don't talk much. Guess 'cause nothing has changed.
มาจบที่ Lawson แล้วเราก็มาซื้อ อันนี้เพราะว่าหิวมาก ทุกคนก็คือเดี๋ยวเราจะกินอร่อยมากไหมโชว์แพ็กเกจโชว์แพ็กเกจเย้โอเคกินเลย ก็อร่อยกินไหมมึง เป็นไง โอเค แล้วเราก็เดินมาถึงดองกี้แล้ว เรากำลังเดินขึ้นไปหาของที่จะซื้อก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวกัน คือแบบดองกี้ที่นี่มันแบบดีมากทุกคน เราชอบมาก เรากำลังไปกินอิชิรานเป็นข้าวเย็น
เมื่อกี้ได้ถ่ายที่ดองกี้ปะเนี่ย
หายนิดนึงโอ้ยตาแห้งมากทุก
เมื่อกี้เราจบจากดองกี้มาแล้วนะคะ เรากำลังจะไปกินราเมงข้อสอบ
คือเกือบตาย
เดี๋ยวข้ามถนน
ยากปะข้อสอบอะ
นี่ผ่านไปผ่านไป
ข้อสอบนี้ยากปะคะ
ก็ต้องไปดูกัน เพราะว่ายังไม่ได้เริ่มสอบเลย
Guess we're so used to it. Wish I'd known this.
อาหารที่เราสั่งก็มาเสิร์ฟแล้ว เราสั่งแบบเป็นราเมง ไม่ใส่ผัก แล้วก็เผ็ดนิดนึง คือน่ากินมาก หิวมาก แต่เราคิวแป๊บเดียวเองทุกคนประมาณสิบนาที เดี๋ยวเราไปกินแล้ว
Again, we find it hard to work out why we have all this doubt. If I told you
อร่อยนะแต่ว่า เราสั่งเค็มไปนิดนึง มันก็เลยเค็มมาก ทุกคนคือเรากดกระชับปองไหนขอดูหน่อยนี่มันเป็นซูชิปะ
แกมันนิ่มมาก
จริงเหรอ
ดูดิ
เฮ้ยเราได้ตัวนี้ ตัวนี้ น่ารักมาก
you know how to go and break my heart too.
เราจะมาคีบตุ๊กตาก็คือไม่รู้จะได้ไหม คาดว่าไม่ได้ค่ะ เพราะว่า skill ตกค่ะ ไม่ได้คีบนานมาก เดี๋ยวหาตู้ที่จะคีบก่อนผิดผิดผิดหมดเดี๋ยวมันต่อย
จบ
คือเธอแกคือถ้าไม่ได้มันจะตลกมากทั้งคลิปอะมันจะได้แล้วมั้ง
ดีแล้ว
แง่กำลังกลับแล้ว เราจะไปขึ้นบัสแล้วก็กลับโรงแรม
หนึ่งอะที่ได้ถ่ายได้สวยอะแฟมิลี่มาร์ท
ฉันจะถ่ายรูป ใช่ ก็เลยจะไปถ่ายรูปที่ Family Mart อีกรอบนึงนะคะเราอยู่ใต้โรงแรม
อีกหนึ่งรอบที่โรงแรม
เราก็เลยจะอืมไปถ่ายรูปอีกรอบนึง เพราะเราอยากได้รูปเยอะมากทุกคน ก็เดี๋ยวเราขอเดินก่อน เพราะว่าตอนนี้เมื่อยมากที่สุดใน โลก
I'm taking a chance cause I like you a lot, so I'll give it a shot. Give it all that I got. La-di-da-di-da, la-di-da-di-dee. Suddenly you call my name.
And I lose my brain and I float up to the moon. ふわふわる、ふわふわり。
ทุกคนเราถึงห้องแล้วคือเหนื่อยมากมากมากเหนื่อยแบบเหมือนจะหลังหักคือแบบเดินเยอะมากแล้วก็ของก็หนักมากเหมือนกัน แล้วเราก็มานั่งกินของจาก Family Mart ที่เราซื้อมาเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าซื้ออะไรมาบ้าง คือห้องมันเล็กมากทุกคน ก็เลยแบบมันต้องนั่งบนพื้นแล้วมันก็ตลกนิดนึง ทุกคนคือแบบเราซื้อซูชิมาใช่ไหม ก็มีของในถุงอีกประมาณ หลายอย่างมาก นี่เราก็เอาอันนี้มาอีกแล้ว The best
แต่แล้วต้องมาเทน้ำออกเลย
ก็เท ก็แช่เย็น เขามาอยู่ใช่ไหมว่าเรานั่งที่ไหน
เรากินเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวก็จะล้างหน้าแล้วเราก็ไปนอนแล้วทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย